พ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยค่ะ ใกล้แล้วนะคะ ใกล้ผ่านพ้นไปอีกแล้วนะคะ พุทธศักราชเก่านะคะ เดี๋ยวก็เป็นปีใหม่แล้วอีกวันสองวันนี้นะคะ วันนี้วรดาก็มาพบกับพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยนะคะ วันนี้อากาศหนาวเมื่อเช้าสายมาอากาศเย็นวรดาก็ใส่เสื้อปกติแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องคะหากท่านจะได้สินค้าอะไรทักทายมาเนาะวรดาก็ลงไว้เยอะแยะนะคะ ผ้าคลุมไหล่นะคะ ผ้าคลุมไหล่ก็มีนะคะ ผ้าพันคอก็มีนะคะ มีหลายอย่างให้ท่านทักทายเลือกเข้ามาหมวกก็มีนะคะ แต่วันนี้เวลามีเสื้อแปรรูปมานะคะ เพราะว่าแม่ช่างท่านทั้งหมดเก็บมาส่งหมดแล้ว เพราะท่านจะเล่นปีใหม่เที่ยวปีใหม่เนาะท่านใดอยากได้สินค้าก็ทักทายมานะคะ แล้วในนี้มีเสื้อของ เอฟ ซี วรดาสั่งตัดไว้นะคะวรดาจะยกให้ดู ถ้าท่านนี้ก็ทักมานะคะวรดากำลังหาลายท่านอยู่วรดาก็ลืมเหมือนกัน <laughs> โอเคนะคะ วันนี้เราจะสตาร์ทเป็นเสื้อคลุมนะคะ เสื้อคลุมไหล่ เสื้อคลุมไหล่ตัวใหญ่พิเศษ แต่วรดาขายราคาเดิมนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้น อันนี้วรดาตัดมาราคาสูง ตัดมาราคาอัพ แต่วรดาจะมาขายท่านราคาเดิมในเนื่องโอกาส จะปีใหม่แล้วนะคะ โอเค ตัวนี้อกสี่สิบสี่นะคะ ตัวนี้ อกสี่สิบสี่วรดาเขียนไว้เรียบร้อยนะคะอ๋ออกสี่สิบสองอกสี่สิบสองแต่ใส่ได้ถึงสี่สิบสี่กระเป๋าใหญ่นะคะ อันนี้เป็นผ้าเข็นมือนะคะ ผ้าเข็นมือใส่สบายเนื้อหนาเนื้อแน่นนะคะ ใส่แล้วซักไปก็นิ่มนะคะ บางคนกลัวว่าเข็นมือจะหนาตืดไปไม่นะคะ เราซักสบาย อันนี้อกสี่สิบสองจะใส่ได้ถึงสี่สิบสี่นะคะ วรดาจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทเนาะ ท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ สินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายนะคะ วันนี้เรามาจัดให้ท่านเลยนะคะ เทศกาลปีใหม่เข้ามาทุกๆขณะแล้วนะคะ จัดโปรให้ท่านสุดๆนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาท ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผ้าอย่างดีเป็นผ้าคามแท้สกลนครอัดกาวกระเป๋าใหญ่นะคะ ใส่สบายด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ใส่ง่ายๆชิวๆนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะคะ มาอีกตัวนี้นะคะ ตัวนี้ใหญ่พิเศษนะคะวรดาติดนัมเบอร์ไว้เลยนะคะ อันนี้อก อกสี่สิบหกนะคะ อกสี่สิบหกนะคะวรดาก็ให้ท่านพิเศษเหมือนกัน หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะ สินค้าทุกอย่างมีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนเราแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ ขายให้ท่านราคาหน้าไลฟ์ของเราเลยนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทจัดพิเศษให้ท่านท่านเลยนะคะ ใกล้ปีใหม่เราแล้วมาเลยนะคะ เป็นผ้าคามแท้สกลนครเลยนะคะ โอเค สวยจริงๆผ้าของเราแน่นอนชัดเจนนะคะ ต่อมาอีกนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้อกสี่สิบสี่นะคะ ติดไว้เรียบร้อยนะคะ โอเค อกสี่สิบสี่ค่ะ วรดาตัดมาสลับเบอร์แต่ตัวนี้เป็นแขนแยกนะคะ วรดาให้แม่ช่างท่านนะ แขนแยกออกมานะคะ อกสี่สิบสี่ลาย เอส ลาย เอส นะคะ ตัวนี้เป็นผ้าเข็นมือเนื้อหนาใส่สบาย ใส่ไปแล้วก็เบาๆชิวๆนะคะ เราพิเศษให้ท่านนะคะ ห หนึ่งพัน สองร้อย บาทเท่านั้นจัดโปรมันๆพิเศษให้ท่านเลยนะคะจัดโปรพิเศษให้ท่าน หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะท่านใดสนใจรีบรับเลยนะคะซื้อฝากคุณแม่ๆได้เลยนะคะเทศกาลปีใหม่เราทุกๆ ใกล้เข้ามาทุกวันแล้วนะคะโอเค นี่นะคะ อันนี้เป็นผ้าสี่ตะกอเนื้อเรียบนะคะสี่ตะกอเพิ่งตัดมานะคะ ตัดมานะคะตัวนี้อกสี่สิบสองนะคะอกสี่สิบสี่นะคะใส่สบายเนื้อนิ่มนะคะเราก็ยังแบ่งปันท่านราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทเหมือนเดิมนะคะท่านใดสนใจทักมานะคะทักมาเลยนะคะ number สี่นะคะตอนนี้วรดารีบเร่งมากเพราะว่าคนเปิดเพลงเสียงดังขึ้นมานะคะเราแบ่งปันให้ท่านเลยนะคะอัดกาวเรียบร้อยนะคะแบบนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะท่านใดสนใจรีบเลยนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะวรดาสั่งตัดไว้ละค่ะวรดาก็ยังไม่หาลายท่านนะคะเอายกโชว์ก่อนท่านสนใจท่านทักมานะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทเหมือนเดิมอกสี่สิบหกนะคะตัวนี้อกสี่สิบหกนะคะเราจัดแบ่งปันให้ท่านนะคะอกสี่สิบหกพิเศษให้เลยนะคะราคามิตรภาพนะคะช่วงนี้นะคะช่วงปีใหม่ จัดพิเศษให้ท่านเลยนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ โอเคมาตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็สวยค่ะตัวนี้คอบัวมนนะคะเรียกว่าคอบัวมนมีกระเป๋าสองแบบ สองข้างนะคะเราก็จัดแบ่งปันให้ท่านเลยนะคะอันนี้อกสี่สิบหกคอบัวมนเป็นผ้าคามเนื้อนิ่มนะคะเราก็จัดแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะสินค้าเรามีกิ่งพร้อมขาย number หกนะคะจัดโปรแบ่งปันท่านเทศกาลปีใหม่เรานะคะจัดโปรแบ่งปัน หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ มาอีกตัวนี้นะคะอันนี้เราก็มีอยู่ตลอดนะคะอันนี้อกสี่สิบหกสวยค่ะ หลายคนอยากได้แต่อกมันใหญ่เกินไปนะคะเราก็ขายให้ท่าน หนึ่งพันสองร้อย บาทชิวๆเบาๆนะคะวันนี้เราจัดแบ่งปันให้ท่านจัดโปรแบ่งปันให้ท่านเลยนะคะในราคาพิเศษ หนึ่งพันสองร้อย บาท number เจ็ดนะคะท่านใดสนใจทักทายมานะคะสินค้าเรามีกิ่งพร้อมขายพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะสวยจริงๆค่ะวรดายังมีตัวนี้เหลืออยู่ตัวเดียวนะคะ อาทิตย์นี้มาสองตัวตัวหนึ่งอกสี่สิบหกตัวนี้อกสี่สิบเหลือเท่านี้นะคะขายไปแล้วเหลืออกสี่สิบอันนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาทให้ท่านราคาเดิมจริงๆตัวนี้ต้องขายอยู่ สองพัน หรือ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะจะมีกระเป๋ามีกระดุมตัวนี้มีอุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะก็เลย หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะอกสี่สิบมีตัวเดียวนะคะมีตัวเดียวเท่านี้นะคะสินค้าของเรานะคะโอเคนะคะทุกอย่างมีกิ่งพร้อมขายแน่นอนนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นผ้าสี่ตะกอเนื้อนิ่มเหมือนกันนะคะ เนื้อนิ่มๆแต่วรดาก็มาจัดโปรแบ่งปันนะคะ ตัวนี้เอาง่ายๆ ปีใหม่นะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทเช่นกัน จริงๆเสื้อตัวนี้ไม่ได้นะคะ ต้องขายอยู่ พันแปดร้อย หรือ พันหกร้อย อ่า หนึ่งพันสองร้อย บาท อกสี่สิบหกสีล้วน ท่านใดสนใจสีล้วนทักมาเลยนะคะ ผ้าสวย ผ้าตัวนี้เป็นผ้าสี่ตะกอเลยนะคะ ผ้าสี่ตะกอเลย งามๆงามๆเลยนะคะ ผ้าสี่ตะกอนะคะ โอเคนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ปีใหม่ของเรานะคะ ตัวนี้นะคะ จริงๆตัวนี้ขายไม่ได้นะคะ ราคานี้แต่วรดาอยากแบ่งปันให้ท่านนะคะ พิเศษให้นะคะ หนึ่งพัน บาท เป็นผ้าดักแด้ ดักแด้เนื้อนิ่มสวยนะคะ อันนี้อกสี่สิบนะคะ วรดาขายให้ช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ number สิบนะคะ สวยค่ะ เป็นกระดุมหน้านะคะ ใส่สบายเรียกว่าคออ่าบัวแหลมนะคะ สวยค่ะ หนึ่งพัน บาทนะคะ จัดโปรปีใหม่กับเรานะคะ สวยค่ะ อกสี่สิบ number สิบเอ็ด อกสี่สิบสองนะคะ number สิบเอ็ด อกสี่สิบสองนะคะ เราแบ่งปันตัดให้ท่านพิเศษเลยนะคะ หนึ่งพัน บาทท่านใดสนใจมาเลยนะคะ พร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะ พิเศษ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้นะคะวรดาก็ยังจัดแบ่งปันจัดโปรนะคะ หนึ่งพัน บาทอกสามสิบแปด เป็นผ้าคามสี่ตะกอเนื้อดีเนื้อนิ่มเนื้อแน่นนะคะ ตัดมาสวยงามมากเลยนะคะ เราก็มาแบ่งปันให้ท่านเลยนะคะ พิเศษนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ ท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ หนึ่งพัน บาท number สิบสอง number สิบสอง สุดสุดสุดเลยนะคะ number สิบสองนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ โอเค พ่อแม่พี่น้องคะ ท่านอยากได้สินค้าอะไรให้ทักทายมานะคะ แล้วเรามีเสื้อตัวนี้ยังเหลืออยู่ตัวเดียวนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้อกสี่สิบสองนะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่ตัดได้ผ้านิ่ม แล้วก็แบ่งปันท่านพันหนึ่งพันสองร้อยบาทนะคะ เหลือตัวเดียวทรงนี้เพราะของหมดเลยนะคะ ของตัดมาเยอะๆหมดแล้ว เหลือตัวเดียว เราก็จัดแบ่งปันให้ท่านเหมือนเดิม หนึ่งพันสองร้อยบาทนะคะ ขายถูกๆมันๆขายในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ หนึ่งพันสองร้อยบาทนะคะ แล้วเราจะมีตัวนี้นะคะ ตัวนี้แบ่งปันให้ท่านนะคะ เป็นผ้าเข็นมือนะคะ อัดไม่อัดกาวนะคะ จริงๆ ตัวนี้ต้องขายพันสี่พันสามวรดาให้ท่านเก้าร้อยบาท อกสี่สิบนะคะ ใส่ได้สบายเลยวรดาแบ่งปันให้ท่านช่วงเทศกาล หนึ่งพันเก้าร้อยบาทนะคะเก้าร้อยบาทสุดๆไปเลยนะคะเก้าร้อยบาทนะคะโอเคพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจอะไรก็ทักทายมานะคะ สินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าทุกอย่างเรามีแท้แน่นอนเราพร้อมแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ สนใจอะไรทักทายกันเข้ามานะคะ วันนี้เรามีโปรวันนี้เราจัดให้ท่านพิเศษเลยนะคะ ทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วรดาผ้าคามด้วยนะคะ สินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายนะคะ ใกล้ปีใหม่แล้วปีเก่าผ่านไปปีใหม่เดินเข้ามานะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ